สวัสดีครับ ผมลูกซายใหญ่เกษตรเลาะสวนครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งฮังมิ้มมาซิมฮังมิ้มนะครับผม ฮังนี่แหละครับฮังที่เห็นนี่ครับว่าเฮาได้มาจังไดเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะครับผม จะมีอ่า ผู้ฝีมือนะครับ ผู้ซอยนะครับ ผมเพิ่นมาเอาให้นะครับฮังนี้แหละครับผม อ่าลืมบอกพี่น้องว่าขอโทษหลายๆนะครับ วันที่อยู่วิดีโอมันบ่ตรงนะครับ ผม มื้อนี้ที่จริงมันวันที่สิบเอ็ดเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ แต่ว่าในกล่องวิดีโอลืมเบิ่งนะครับผม ไปติดตามชมกันเลยนะครับผม กำลังใจครับหลายโตขนาดเลยครับกำลังใจครับพี่น้อง ไปติดตามชมกันเลยนะครับ มามาผู้ช่วยเฮา ผมจะยืนป้องไหนล่ะฮะ
ฮะก็ยืนอยู่หั่นแหละ
เดี๋ยวผมไปยืนป้องข้างพูดดอกเดี๋ยวเด้อเดี๋ยว เอามามุมทั้งพี่ดอกบ่อยู่ไกลเพื่อนดอกอยู่ทั้งพี่ดอก
เอาแบบนี้ละวิธีเอาบอกคนนั้นนะ
ใส่กาบบักพร้าวนะครับ เอาบ่ถึงติโอ้มันบ่ถึงตินั่น
ฮะ ก็ได้ที่ตัว
เสียงอะไรเกิดขึ้น เสียงพึงๆแล้ว อ๋อ เอาควนรถในเสือนบ่ อ๋อ บ่หายไฟลุก ไฟลุกมันนี่ใหม่โตมันสิบ่ย่างเนาะ
เพิ่งก็พวกเอาศูนย์นี่ละ
อืม ผมขอไปไกลก็นี่ก็ได้อยู่
พ่อไปจะตัดแล้วเด้
เอาสิตัดแล้วบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวขันรีก่อนขันรีตัดอ่ะ
โอ้ยรีบไปเหี่ย
เอาพร้อมแล้วจัดการเลย
เอาถือเอา แน่แน่แน่
อย่าให้หลังมันเชื่อแขกบ่ได้รับเชิญเชื่อ อันรับเชิญบักย่างดีเด้อยอดบักละ
พี่น้องพี่น้องย่านหลายพี่น้องรับหูรับตาแล้วอ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้มาไงคันเสร็จแล้วเอาไปม่วงกวดเราให้แล้วนะ เป็นไร
โอ้ใบกวดแล้วครับผมก็ม่นไปแล้วครับผมก็ม่นแล้ว โอ้แสบตา
เอาว่างแล้ว
ควนเข้าตาเนาะ
เอามอดเด้อไม่ป้าม่วงเนี่ย
จี โอ้พี่น้องบินคักพี่น้อง เดี๋ยวต้องเหยียบมัน อืม โอ้เอาบ่ยากนะพี่น้องเท่าที่ดูนะครับบ่ยากนะครับ ฝีมือครับเยี่ยมมากเลยครับ
โอ้ยเดี๋ยวนี้
น้ำมันหลายบ่นี่
โอ้ยเต็มเลยนี่
เต็มเลยเห็นบ่โอ้ ไปไปทางนู้น
เอาพ่อไหม
ยองยองพี่น้องยอง ญาติหลายญาติหลาย
ยองยองพี่น้อง
เออเออ ไฟไหมไฟไหมตีนดับไฟก่อน
โอ้ยแตกแตกแตกลงข่อย
โอ้ไม่ยัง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 
มันหลุดปากกับกูมันแตกโอ้
โอ้หลุดปากหูโอ้
ยมันบ่อยู่น่ะท่อนให้น่ะท่อนถือเอา
โอ้ยสิถือสิถือดอก โอ้ยไปปั่นเอาน้ำเลยเด้อ
บ่น่ะท่อนเอาไปเลย
บ่เอาห้างมันติ
บ่บ่บ่
โอ้ ที่ไปคืนพยบุญจุด นั่นอยู่
น้ำมันสิย่อยออกพุ่นน่ะท่อน
ไปโซ่
เอาเอาถือถือให้เบิ้งเต็มๆเนี่ย
นอนน้ำมันย่อย
ไปโซ่พญายนี่เคยดูผลงานไปเอา
นี่เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่ต้องถือแบ้บนี้
โอ อ๋อถือสี่เล่มบ่ครับ
แม่นี่ต้องถือแบบนี้นี่
อ๋อ
เออ
ครับผมครับผมขอบคุณท่านผู้ช่วยนะครับโอ้น้ำย่อยพี่น้องเอ้ย
เอาหลานน้อยหยอด น้ำเจ้าเอ็ดมันแตกแล้วหันแล้ว
โอ้ยเสียดายเสียดาย
มันน่ะน้ำมันใหญ่โป๊กๆน่ะท่อนหุ่น
ครับ
เอาตั้งขึ้นมันแตกเด้มันหักเด้
ไปโซ่พญายเห็นบ่ผลงานเอาหันเห็นบ่
ห้างนี้ห้างนี้ขาดมันเข้าไปขายสองร้อยน่ะ
อืมห้างละสองร้อยบาทอืม
แมน
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้แล้วละครับสองร้อยประมาณนี้ละ ขอบคุณผู้ช่วยนะครับผมที่มาเอาให้นะครับ ขอบคุณผู้ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมสามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับไปปฏิบัติได้เลยนะครับผู้ใดเห็นนะครับผมบ่ต้องย่านนะครับ แต่ว่าผมก็ย่านอยู่ รับที่นี่ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ